ธนาคารอาคารสงเคราะห์ขอร่วมคืนความสุขให้คนไทย กับโครงการสินเชื่อบ้านธอส.เพิ่มสุข ให้ผู้มีรายได้น้อยและปานกลางไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ
เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะเร่งด่วนตามนโยบายของคสช.ธนาคารอาคารสงเคราะห์ในฐานะสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ ที่มีภารกิจหลักในการให้บริการสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย โดยเตรียมวงเงิน 5,000 ล้านบาท จัดทำโครงการสินเชื่อบ้านธอส.เพิ่มสุข มอบวงเงินสินเชื่อให้ลูกค้าธนาคารที่มีประวัติผ่อนชำระดีต่อเนื่องไม่น้อยกว่า 36 เดือน สามารถกู้เพิ่มเพื่อซื้ออุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกที่เกี่ยวเนื่องเพื่อประโยชน์ในการอยู่อาศัย วงเงินกู้รายละไม่เกิน 1,500,000 บาท คิดอัตราดอกเบี้ยคงที่ 3 ปีแรก 3.99% ต่อปี โดยผู้ที่สนใจสามารถติดต่อขอยื่นกู้ และทำนิติกรรมได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 ธันวาคม 2557 หรือภายใต้กรอบวงเงินที่ธนาคารกำหนด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศ